ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูแนะนำของเรานะคะ แกงขี้เหล็กนะคะ วัตถุดิบที่มีนะคะ ก็มีนะคะ ใบขี้เหล็กนะคะ ใบขี้เหล็กกะทินะคะ เครื่องแกงนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำปลาร้าเนื้อปลานะคะ เราตำลงไปในนี้นะคะ กะทิประมาณ1กล่องนะคะ1กล่องกลางนะคะ เราไม่ได้ซื้อมะพร้าวแบบ ที่เขาขูดนะคะ เราซื้อมะพร้าวกล่องนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ นี่นะคะ ให้เขาเดือดมากๆเลยจ้ะ นี่นะคะ คนนะคะให้เคี่ยวนะคะ ของเราก็เป็นเมนูแนะนำนะคะ เราจะทำเอาไว้แล้วเราก็จะมาอธิบายว่า มีอะไรบ้างที่เราทำนี่นะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ เราจะเปิดไฟอ่อนนะ เพราะจะเคี่ยวเขาก็ต้องเปิดไฟอ่อนอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยนะคะ เคี่ยวให้เป็นมันเลยค่ะ แกงขี้เหล็กนะคะ เราใส่พริกตำนะคะ ของเราใส่น้ำปลาร้า แล้วก็เนื้อปลานะคะ เราจะโขลกเนื้อปลานิลนะให้ละเอียดนะคะ วัตถุดิบเราก็มีแค่นี้นะคะ ของแล้วแต่นะคะ ว่าใครจะใส่อะไรบ้างนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะ แต่ละคนสูตรจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าจบท้ายดู แกงขี้เหล็กนะ เป็นหน้าแกงขี้เหล็กเหมือนกันนะคะ ความมันความอะไรขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ เราอยากจะมันมากหรือไม่มันมากนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ อันนี้เราจะเคี่ยวเขานะคะ เคี่ยวให้เนื้อแบบว่า เนื้อเขานิ่มเลยนะคะ แกงขี้เหล็กนี้นะคะ ให้เนื้อนิ่มแล้วก็ให้ละเอียดแล้วเวลาทานก็ทานง่ายนะ ทานง่ายเลยจ้ะ นะคะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เคี่ยวเคี่ยว เคี่ยวให้มันแตกนะคะ นี่เราทำหนึ่งถ้วยหนึ่งนะคะ เพราะบางคนเขาก็ที่บ้านบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะ แล้วแต่ แต่นี้เราลองทำนะคะ เป็นเมนูแนะนำว่าวันนี้ เรานะคะมาเป็นเมนู แนะนำแกงขี้เหล็กนะคะ ใส่ปลานิลปลาร้านะคะ เราเอาแกงขี้เหล็กนะคะ มาต้มก่อนนะคะ เคี่ยวก่อนให้เขาแบบว่านิ่มๆเลยค่ะ แล้วเราถึงจะมาผสมเครื่องทำเป็นแกงนะ คนไปนะคะให้เขาเหลือน้อยๆน้ำกะทิเขาจะได้เข้มข้นนะคะ เข้มข้นเลยนะคะ เมนูแนะนำนี่คือว่าเราจะมาอธิบายนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างนะคะบางครั้งเราเป็นคลิปไม่ยาวนะคะเราก็จะมาอธิบายเลยนะคะ นี่เอาหกแล้วนะจ๊ะเนี่ยหกเลยหกแล้วจ้า คนไปคนมาก็หกเลยนะคะ อันนี้เราจะปิดแก๊สแล้วนะคะ ปิดแก๊สนะคะแล้วก็ จะเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะเดี๋ยวหาถ้วยที่มีจานรองก่อนนะคะเพราะมันร้อน ค่ะร้อนร้อนร้อนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเราจะตักเลยค่ะ เอาใกล้ๆหน่อยนะคะ เราเคี่ยวนานนะเนี่ย เพื่อที่จะให้กะทิเขาแตกมันนะคะ นี่ค่ะ จะหกไปหน่อยนะคะ โหหอมเลยจ้ะหอมมากเลยนะคะหอมขี้เหล็กนะคะ หอมขี้เหล็กจริงๆนะคะเนี่ย บางคนก็ทำน้ำไม่ใสนะคะ เป็นแบบใส่ขี้เหล็กแต่จะกะทิจะไม่มันมากค่ะ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเอาถ้วยวางก่อนนะจ๊ะ ถ้วยวางก่อนนะคะ วางบนเตาแก๊สนี่แหละค่ะ นี่นะคะให้ลงร่อง เตาแก๊สแล้วก็เทกระทะนี้ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เป็น เมนูนะคะ เมนูหนึ่งนะคะทุกๆคนก็ชอบนะเมนูนี้ก็น่าอร่อยนะคะน่าทานนะคะอันนี้เราก็ไปชมใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ แกงขี้เหล็กนะคะแกงขี้เหล็กค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ